หลังจากนางเอกแอนอรดีลาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่แน่นอนแล้ว คนที่เขามาแทนคือก้อยชาลินีมาเบิ่งประวัติของก้อยชาลินีเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ บอสโจโพสต์ในเพจของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่า บ่มีไผแทนกันได้โชควาสนาหน้าตาหน่วยก้านความสามารถ ตัวตนของแต่ละคนแตกต่างกันไป แต่บทบาทหน้าที่ตำแหน่งต้องมีคนมาทำหน้าที่แทน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของวัฏจักรวงจรของศิลปิน ในฐานะผมเป็นผู้บริหารก็ต้องทำหน้าที่สรรหาบุคลากร ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสร้างสรรค์ผลงานหน้าเวทีหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงแม้เส้นทางบนถนนคนขายเสียงจะมากด้วยศิลปินคนดังนักร้องคนเด่น ผมขอฝากศิลปินคนนี้เข้าไปในใจของท่านอีกคน ให้น้องเขาได้พิสูจน์ความสามารถกับการยืนบนเวทีลำเพลินครั้งแรก ขอแรงสนับสนุนขอพลังฮักขอความเมตตาทุกท่านช่วยส่งเสริมครับ ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้พบกันบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลรอบสอง โชว์ใหม่เวทีใหม่สอดแจ้งพร้อมกันหน้างาน และออนไลน์ และใต้โพสต์ของบอสโจก็สิมีรูปของก้อยชาลินี แปะอยู่ก็คือการประกาศก้อยชาลินีเป็นนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มตัวแล้ว มาเบิ่งประวัติที่มาที่ไปของก้อยชาลินีเป็นไผ และมีประวัติในด้านการเป็นศิลปินหมอลำจังใดแน่ มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ก้อยชาลินีเติบโตจากการเป็น นักร้องที่เดินสายประกวดแรกๆก็ประกวดในบริเวณจังหวัดของของนั่นล่ะเนาะครับ ต่อมาเริ่มขยับเข้าไปประกวดในเวทีใหญ่ รายการกิ๊กดู ชุ่มทางเสียงทอง การประกวดทุกเทื่อก็กวาดรางวัล มากกันอย่างสม่ำเสมอ จนสุดท้ายมีคนเห็นแววเป็นศิลปินรับเข้าไปทำงานที่โรงเบียร์ ในจังหวัด ร้อยเอ็ดเริ่มหาเงินเลี้ยงเจ้าของ ได้ตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่ม ห้า ม หก จนพระเอกเป็นธีรยุทธชวนมาอยู่วงศิลปินผู้ไทยของพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ จากคนที่บ่เคยร้องหมอลำเลยจน พ่อธีรพงษ์วงศ์ศิลป์ฝึกปรือให้เป็นหมอลำ จนถึงทุกมื้อนี้ เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้ว ก้อยชาลินีได้ประกาศลงจากเวที ศิลปินผู้ไทยทำให้หลายคนสงสัยว่าสิไปวงใด แต่ได้รับเชิญไป ในการลำกลุ่มปิดของกลุ่มต่างๆ อยู่สม่ำเสมอ เป็นต้นว่า แม่นจักรพันธ์ หมอลำขวัญใจแฟนๆ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย จนล่าสุด ทางบอสโจได้ ขึ้นป้ายก้อยชาลินีสิขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นการประกาศตัวนางเอกคนใหม่ วันที่ห้ากุมภาพันธ์ก็สิเห็นก้อยชาลินีเป็นนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเต็มตัวนางเอกหมอลำ จากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดบนเส้นทาง นักร้อง นางเอกหมอลำ ด้วยอายุเพียง ยี่สิบหก ปีก็สิเห็นก้อยชาลินีโลดแล่นในวงหมอลำ อยู่กันอีกยาวนาน ก็มาติดตามผลงานของก้อยชาลินีกันต่อไป ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลของก้อยชาลินีบ่ถูกต้องจังใดหรือสิคอมเมนต์มา ก็ยินดีรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจังมาพบกันใหม่สวัสดีครับ